อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานคืออุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มันมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอันดับต้นๆของประเทศ ทั่วทั้งพื้นที่ของมันล้วนอัดแน่นเต็มไปด้วยชีวิต ทั้งพืชพันธุ์ที่งอกเงยขึ้นปกคลุมจนเป็นสีเขียวชอุ่มไปทั่วพื้นที่ เหล่าสัตว์ป่ามากมายหลายสายพันธุ์ที่ต่างก็เรียกป่าดิบชื้นที่ชุ่มฉ่ำแห่งนี้ว่าบ้าน มันเป็นป่าต้นน้ำลำธารของแม่น้ำหลากสาย จึงถือได้ว่าผืนป่าแห่งนี้นับเป็นจุดกำเนิดของชีวิตอย่างแท้จริง และแน่นอนป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ นอกจากสัตว์ป่าขนาดใหญ่แล้วก็ย่อมมีเหล่าแมลงตัวเล็กๆอาศัยอยู่เต็มไปหมดเช่นกัน ซึ่งมดก็คือหนึ่งในนั้น วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเข้าไปส่องชีวิตของมดในป่าผืนนี้ดู ว่าพวกมันจะมีสายพันธุ์แปลกๆอะไรบ้าง พวกมันใช้ชีวิตในพื้นที่ที่การแข่งขันสูงขนาดนี้ได้ยังไง อะไรคือแนวทางของพวกมันจะเป็นสันติวิธี หรือว่าสงครามที่อาจเทียบได้กับการปะทะกันของสองอารยธรรมเลยทีเดียว ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจของเหล่ามดในป่าดิบชื้นพวกนี้ก็สามารถติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มอมด อยู่กับผมมดมอมดเช่นเคย คลิปนี้เปิดมาเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้ก็รู้เลยนะครับว่าไม่ใช่คลิปปกติทั่วไปแน่นอน ก็คือคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเดินดูมดในธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกันนะครับ ก็ทริปนี้เราจะเจอมดอะไรสัตว์อะไรแปลกๆน่าสนใจหรือเปล่าก็รอติดตามกันได้เลยในคลิปครับผม โดยในคลิปนี้ผมก็ได้ลากพ่อกับเพื่อนของผมมาช่วยถ่ายทำด้วยนะครับ เพราะว่าออกมาถ่ายมดในป่าแบบนี้เนี่ยผมทำคนเดียวไม่ไหวจริงๆ หลังจากเดินทางออกจากกรุงเทพมาได้พักใหญ่ๆ เราก็ใกล้จะถึงอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกันแล้วครับ และสิ่งที่รอต้อนรับเราอยู่เลยก็คือนี่เลยครับ ก็คือฝนตกเฉยเลยนะครับ เรียกได้ว่ามาถึงวันแรกก็งานหยาบเลย และพอมาถึงปากทางเข้าอุทยานและได้สอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ดู ก็ได้ความว่าความจริงช่วงนี้ไม่ได้มีฝนตกเลย เพิ่งจะมาตกวันนี้เป็นวันแรก ได้ยินแบบนี้ก็คือสุดยอดสุดๆไปเลยนะครับ เปิดทริปได้ดีเหลือเกิน อันนี้ก็คือผมไปนั่งหลบฝนคุยกับหมารอ หวังว่าเดี๋ยวเมฆฝนก็คงจะพัดผ่านไป
ฝนไม่หยุดหรอกมาเสียเที่ยวแล้วมนุษย์
แต่หลังจากรอมาชั่วโมงนิดๆแล้ว ฝนก็ยังดูไม่มีทีท่าจะหยุดตกเลย ก็เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ผิดแผนแบบนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันก็ถึงเวลาที่ผมต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบและใจเย็นแบบผู้ใหญ่ละครับ นั่นก็คือการลากพ่อและเพื่อนของผมเข้าไปลุยในเส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบไม่สนฟ้าสนฝนเลย ก็เดินกันไปทั้งเปียกๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวกล้องที่ใช้ถ่ายมด ผมก็ได้ใช้นวัตกรรมที่เรียกว่าถุงก๊อบแก๊บห่อกันฝนเอาไว้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับพอเดินไปได้สักพัก ผมก็เริ่มตระหนักได้แล้วครับว่าการตัดสินใจเดินฝ่าฝนเข้ามาเลยของผมมันค่อนข้างจะสิ้นคิดอยู่พอสมควร เพราะตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักขึ้นที่พื้นก็มีน้ำนองอยู่เต็มไปหมดทำให้มีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้เจอมด หรือแม้แต่มองเห็นมดด้วยซ้ำพอเดินไปสักระยะเราก็ต้องข้ามลำธารเล็กๆ ที่ดูทรงแล้วมันก็น่าจะลื่นและน่าตกน้ำแบบสุดๆไปเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าผมก็คือผู้โชคดีคนนั้นเอง
เปียกสักอย่างไม่มีลื่นเลยนะ โอเคไม่กลัวเปียกของจริงนะเนี่ย
ก็คือผมคิดว่าลำธารมันน่าจะลึกไม่เกินข้อเท้า น่าจะเหยียบลงไปได้เลย แต่ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าผมกะความลึกของน้ำผิดไปประมาณครึ่งแข้งเลย ถึงจุดนี้ผมก็เริ่มจะถอดใจกับการได้เจอมดกลางสายฝนแบบนี้แล้ว แต่เดินไปอีกนิด ผมก็สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวที่พื้น และในที่สุดเราก็ได้เจอกับมดชนิดแรกของทริปนี้กันแล้วนะครับเจ้ามดที่กำลังวิ่งไปมาตากฝนเป็นเพื่อนผมอยู่นี้ก็คือมดไอ้ชื่น ดูเหมือนว่าพวกมันจะกำลังวิ่งหากินกันอยู่โดยไม่สนสายฝนที่กำลังกระหน่ำลงมาเลย ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะผมคิดว่าเวลาฝนตกแบบนี้เนี่ยพวกมดน่าจะพากันหลบอยู่ในรังมากกว่า แต่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าผมคิดผิด ก็ดูเหมือนว่าเจ้ามดตัวนี้จะเจอกับอาหาร และกำลังพยายามลากเสบียงกลับรังอยู่ แต่การจะแบกอาหารที่ใหญ่กว่าตัวเองกลับรังกลางสายฝนตัวเดียวแบบนี้ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่พอเวลาผ่านไปไม่นานก็เริ่มมีกำลังเสริมเข้ามาช่วยกันแบกอาหารชิ้นโตชิ้นนี้แล้วนะครับ ถึงจุดนี้ทุกอย่างก็ดูกำลังจะไปได้สวยเลย แต่ชีวิตในป่าแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครได้อะไรมาง่ายๆนะครับ อยู่ดีๆก็มีมดสายพันธุ์อื่นวิ่งเข้ามาจู่โจมฝูงของมดไอชื่นที่กำลังลำเลียงเสบียงกันอยู่เจ้ามดใจโจรตัวนี้ก็คือมดเล็บหวีนะครับมันน่าจะผ่านมาเจอกับพวกมดไอชื่นที่กำลังแบกอาหารกันอยู่พอดี ก็เลยคิดจะแย่งอาหารไปกินซะเอง ซึ่งการปล้นสะดมกลางสายฝนครั้งนี้ก็วุ่นวายมากๆ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครได้อาหารกลับรังไป เพราะว่ามดทั้งสองฝั่งได้ถูกเม็ดฝนตกลงกลางวงเต็มๆ จนสุดท้ายอาหารที่พวกมันแย่งกันแทบเป็นแทบตาย ก็ได้ไปลอยตุ๊บป่องอยู่กลางน้ำแบบที่ไม่มีใครไปเก็บได้ หลังจากถ่ายเรื่องราวดราม่าขโมยอาหารเสร็จแล้ว พวกผมก็ตัดสินใจเดินออกจากป่าด้วยทางลัดที่พาออกไปยังถนนทันทีเลย เพราะอย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้ภาพหมดแล้ว และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ผมเกรงว่าถ้าเอากล้องมาโครมาใช้กลางฝนมากไปกว่านี้ น้องอาจจะ say goodbye เราได้เลย ซึ่งพอออกมาหลบร่มนอกป่า ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ฝนก็หยุดตกแล้ว แต่หลังจากเดินฝ่าฝนกันในป่ามา พวกผมก็ไม่มีแรงจะเดินเข้าป่ากันอีกรอบแล้วนะครับ พวกผมก็เลยจบกันที่การค่อยๆขับรถเลียบถนนไป และหยุดเป็นพักๆเพื่อลงไปหามด ซึ่งการทำแบบนี้ก็ได้ผลดีเกินคาดเลย ดูเหมือนว่าหลังฝนหยุดตก พวกมดก็จะเริ่มออกมาหาอาหารกันมากขึ้นทันทีเลย ดูอย่างเจ้ามดคันหน้าแบนรังนี้ที่กำลังช่วยกันแบกก้อนกลมๆอะไรก็ไม่รู้เข้าไปกินในรังกันสิครับสำหรับชื่อสามัญภาษาอังกฤษของเจ้ามดสกุลนี้ก็คือ Big Headed Ant ที่มันได้ชื่อนี้มาก็เพราะว่ามดทหารของมันจะมีหัวที่โตอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้เลย ถัดจากปากรังของมดคันหน้าแบนไม่ไกล ผมก็เจอกับโพรงของมดเล็บหวีอกคอด ซึ่งดูเหมือนว่าเราจะโชคดีได้มาเห็นตอนที่ขบวนหาอาหารของพวกมันเริ่มออกเดินพอดี ก็ดูเหมือนว่าพื้นที่ตรงนี้พวกมดเล็บหวีจะมีอยู่อย่างแพร่หลาย เห็นได้จากการที่มีพวกมันกำลังเดินแถวหาอาหารกันอยู่ทั่วผืนป่าเลย อย่างอันนี้ก็คือพวกมันกำลังรุมโจมตีกระสุนพระอินทร์หรือก็คือกิ้งกือชนิดหนึ่งอยู่ โดยเอกลักษณ์ของกระสุนพระอินทร์เลย ก็คือการที่มันสามารถม้วนตัวเป็นก้อนกลมแบบนี้ได้เวลาที่พวกมันรู้สึกถูกคุกคาม อย่างเช่นตอนนี้เป็นต้นนะครับ ก็หวังว่าพวกมดจะหาทางเจาะผ่านเปลือกแข็งๆของมันเข้าไปได้นะครับ ข้ามมาที่อีกฝั่งของถนนที่ขอนไม้ผุๆขอนหนึ่งเราก็จะเห็นพวกมดเล็บหวีที่วิ่งหากินไปมาเป็นแถวยาวอีกแล้วแต่คราวนี้มีสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมาอีกหน่อยก็คือบนขอนไม้ขอนเดียวกันนี้ก็มีมดอีกสายพันธุ์หนึ่งที่กำลังก้มหน้าก้มตาหากินอยู่นี่ก็คือมดในสกุลมดคันชนิดหนึ่งนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือสายพันธุ์อะไรแต่ว่าลำตัวสีแดงสดของพวกมันเนี่ยเด่นสะดุดตาดีมากๆตอนนี้พวกมันกำลังก้มหน้าก้มตาหาอาหารกันอยู่ดูเหมือนว่าพวกมันจะล่าสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆได้เยอะเลยตั้งแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ที่เหมือนกับหนอนจนไปถึงปลวกแต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆไม่ใช่อาหารที่พวกมันล่ามาได้แต่คือระยะห่างอันน้อยนิดของเส้นทางการเดินหากินของมันกับเส้นทางการเดินหากินของพวกมดเล็บหวีต่างหากตอนนี้มดทั้งสองสายพันธุ์ต่างก็หากินในบริเวณเดียวกันและก็ดูเหมือนว่าตรงตำแหน่งที่แถวหากินของพวกมันอยู่ใกล้กันมากที่สุดจะมีความตึงเครียดกันอยู่ประมาณหนึ่งเลยดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างก็จะส่งมดจำนวนหนึ่งมาตรึงกำลังไว้ตรงบริเวณชายแดนนี้มดจากทั้งสองรังต่างชูเขี้ยวขึ้นเพื่อขู่กันและกันแต่ดูเหมือนว่ามดเล็บหวีที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าจะมีท่าทางหดหนวดกลับเข้าไปด้านหลังมากกว่านี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนวดของมดนั้นเป็นอวัยวะรับกลิ่นที่ค่อนข้างสำคัญและบอบบางเจ้ามดเล็บหวีตัวนี้ก็คงไม่อยากจะพลาดท่าโดนเจ้ามดคันตัวจิ๋วที่อยู่ตรงหน้างับหนวดเป็นธรรมดานะครับซึ่งหลังจากผมนั่งดูพวกมันขู่กันไปมาสักพักก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่มีทีท่าจะเข้ากัดกันจริงๆเลยนี่ก็คงเป็นแค่พฤติกรรมดูเชิงกันเฉยๆเพราะเอาจริงๆถ้าพวกมันกัดกันเนี่ยผลเสียก็คงจะมากกว่าผลดีแน่ๆพวกมันก็เลยเลือกที่จะไม่กัดกันแบบนี้นะครับ ถัดจากขอนไม้ไปไม่ไกลก็จะมีแอ่งน้ำแอ่งเล็กๆแอ่งหนึ่งที่เกิดจากฝนที่เพิ่งตกไปอยู่ในแอ่งนี้ผมได้เจอกับมดเจ้าหญิงของมดตะนอยดำใหญ่ตกน้ำอยู่มดเจ้าหญิงก็คือมดที่จะบินออกมาผสมพันธุ์กับมดเจ้าชายจากรังอื่นจากนั้นมันก็จะกลายเป็นมดราชินีมันจะเริ่มหาทำเลที่เหมาะกับการสร้างรังสลัดปีกทิ้งและเริ่มออกไข่เพื่อสร้างอาณาจักรมดอาณาจักรใหม่ขึ้นมาซึ่งโอกาสที่มดเจ้าหญิงจะกลายเป็นมดราชินีและก่อตั้งรังมดรังใหม่ขึ้นมาได้สำเร็จนั้นต่ำมากๆมดเจ้าหญิงที่พลาดท่าตกน้ำอยู่นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เราเห็นได้เลยว่าเหล่ามดเจ้าหญิงต้องผ่านอันตรายมามากมายแค่ไหนกว่าจะก่อตั้งอาณาจักรมดได้สำเร็จซึ่งทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้ามดตัวนี้ไปนะครับเพราะสุดท้ายผมก็ได้ช่วยน้องเขาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็หวังว่ามันจะเอาตัวรอดจนก่อตั้งอาณาจักรมดขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้พวกผมก็ได้ขับรถลึกเข้าไปในป่ามากขึ้นเรื่อยๆจนได้มาจอดที่ฝายชะลอน้ำตรงราวเหล็กบริเวณนี้ก็มีมดเดินไปเดินมามากอยู่พอสมควรเลยเจ้ามดตัวน้อยๆพวกนี้ก็น่าจะเป็นมดก้นห้อยลาวนะครับตัวสีแดงๆดำๆของมันเนี่ยก็ถือว่าสวยงามสะดุดตาอยู่พอสมควรเลยที่ราวเหล็กอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเจอกับมดงานของมดตะนอยดำใหญ่ที่กำลังเดินหากินไปมาอยู่ตลอดราวเลยซึ่งเจ้ามดพวกนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับเจ้ามดเจ้าหญิงที่ตกน้ำซึ่งเราได้ช่วยไว้ก่อนหน้านี้ก็ไม่แน่นะครับว่าพวกมันอาจจะมาจากรังเดียวกันก็ได้ตอนแรกที่ผมมองพวกมันวิ่งไปมาผมก็คิดว่าชีวิตของพวกมันก็น่าจะสงบสุขดีแต่ความคิดผมก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อเห็นสิ่งนี้ครับนี่ก็คือมดงานของมดตะนอยดำใหญ่ตัวหนึ่งที่เหมือนจะผ่านการต่อสู้กับมดรังอื่นมาโดยศพของมดอีกตัวหนึ่งแม้จะเหลือแค่ครึ่งตัวมันก็ยังกัดเอวของมดตะนอยดำใหญ่ไว้แน่นไม่ยอมปล่อยไปไหนเห็นอย่างนี้ก็ทำให้เรารู้เลยนะครับว่าโลกของมดนั้นโหดร้ายแค่ไหนก็ดูเหมือนว่าเจ้ามดพวกนี้จะซัดกันจริงไม่มียั้งไม่ใช่แค่ขู่ๆขำๆเหมือนกับมดเล็บหวีกับมดคันที่เราเห็นกันมาก่อนหน้านี้นะครับ และพอมองไปรอบๆเราก็จะเห็นกับมดตะนอยดำใหญ่ตัวหนึ่งที่ดูจะมีรูปร่างแปลกตาไปจากมดตัวอื่นสักหน่อย ซึ่งความจริงนี่ก็ไม่ใช่มดนะครับ แต่มันคือแมงมุมที่เลียนแบบมด ถ้าเราดูดีๆเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีดวงตาถึงหกดวง แถมยังมีขาถึงแปดขา แต่มันพยายามจะเนียนซ่อนขาที่เกินมาโดยการปลอมขาคู่หน้าให้เหมือนกับหนวดของมดเจ้าแมงมุมนักเลียนแบบพวกนี้ปลอมตัวเป็นมดก็เพื่อหลอกผู้ล่าต่างๆ อย่างเช่นนกที่มักจะชอบกินแมงมุมมากกว่ามดนะครับ เดินมาจากฝายชะลอน้ำไม่ไกลก็จะเป็นสนามหญ้าโล่งๆ ซึ่งในบริเวณนี้ถ้าเราสังเกตดีๆเราก็จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มของแมลงนานาชนิดกำลังรุมกินอะไรสักอย่างที่พื้นอยู่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าก้อนกรวดบริเวณนี้มันพิเศษยังไง แต่ผมเดาว่าพื้นหรือก้อนหินบริเวณนี้น่าจะมีแร่ธาตุอะไรบางอย่างที่พวกแมลงชอบกิน อารมณ์ประมาณดินโป่งในโลกของแมลงอะไรแบบนี้ เราก็เลยจะเห็นทั้งผีเสื้อผึ้งและสัตว์จำพวกต่อแตนต่างๆที่พากันมากินแร่ธาตุบริเวณนี้กันอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งหนึ่งในแมลงที่มากินก็มีมดด้วยนะครับ นี่ก็คือมดโล่บ้าน มันก็น่าจะมากินแร่ธาตุบริเวณนี้เหมือนกัน เราจะเห็นได้เลยว่ามันเข้ากับแมลงตัวอื่นๆได้อย่างดี ไม่ได้มีการทำร้ายกันแต่อย่างใด ซึ่งความจริงแมลงส่วนใหญ่ในบริเวณนี้ก็ดูจะไม่สนใจกันและกันสักเท่าไหร่ แต่จะกลับแบ่งอาหารกินกันอย่างสงบสุข แต่ก็ยังมีแมลงอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดูจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางการแบ่งทรัพยากรกันอย่างสงบแบบนี้สักเท่าไหร่ นี่ก็คือมดกลางดินธรรมดา มันก็น่าจะเข้ามาในบริเวณนี้เพื่อกินแร่ธาตุไม่ต่างจากแมลงตัวอื่นๆ เพียงแค่อุดมการณ์ของมันนั้นดูจะต่างออกไปนิดหน่อย ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าพี่แกเล่นกินคนเดียวไม่แบ่งใครเลย ใครเข้ามาใกล้นี่ก็ไล่เขาไปหมด แถมดูเหมือนว่าถ้าแมลงตัวไหนหนีไม่ทันก็จะกลายเป็นโปรตีนเสริมให้พวกมันกินอีกด้วย เรียกได้ว่าเจ้ามดตัวนี้เนี่ยกลางสมชื่อเลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ดูเหมือนว่าลานหินนี้จะกินบริเวณกว้างอยู่พอสมควร ทำให้แมลงตัวอื่นๆยังมีพื้นที่ให้อยู่ได้โดยไม่ถูกเจ้ามดกลางดินรบกวนสำหรับวันแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับที่พักกันแล้ว ซึ่งถึงวันนี้การเดินดูมดของเราจะจบลงแล้ว แต่สิ่งที่ผมต้องทำก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะหลังจากเข้าที่พัก ผมก็ต้องมานั่งไล่เช็คดู footage ที่ผมถ่ายไปวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง มีถ่ายดีถ่ายเสียไปเท่าไหร่ เพราะการมาเดินถ่ายมดในธรรมชาติแบบนี้ เอาจริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่เลย ก็จะมีภาพสั่นโฟกัสพลาดไปเยอะอยู่พอสมควร ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพนะครับ ก็คือความจริงแล้วภาพมดที่ทุกคนได้เห็นไปก่อนหน้านี้ เป็นเพียงแค่ footage ส่วนน้อยที่พอจะใช้ได้จากวิดีโอที่ผมได้ถ่ายมาหลายร้อยคลิป ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ต้องมานั่งไล่ดูคลิปเยอะแยะมากมายบนหน้าจอคอมหลังจากที่ต้องเพ่งตาถ่ายมดมาทั้งวันแบบนี้ ก็ต้องทำให้เกิดอาการสายตาล้าเป็นธรรมดา แต่ก็ยังดีนะครับที่ผมมีตัวช่วย ก็คือเจ้าแว่นตา Ophtus ที่ผลิตมาโดยเฉพาะสำหรับเกมเมอร์ตัวนี้เลย และถึงผมจะไม่ใช่เกมเมอร์ แต่ตามปกติแล้วผมก็จำเป็นต้องใช้สายตาอยู่หน้าจอคอมค่อนข้างนานอยู่พอสมควร ผมก็ได้เจ้าแว่น Ophtus ตัวนี้นี่แหละครับที่ช่วยผมไว้อยู่เยอะเลย เพราะเลนส์ของเขาจะช่วยกรองแสงในช่วงความถี่ที่เป็นอันตรายกับสายตาออกไปทำให้จากที่ผมได้ใช้มาเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าดวงตามีการล้าลดลง สามารถทำงานอยู่หน้าจอคอมได้นานขึ้น แถมรูปทรงของตัวแว่นก็ยังถูกออกแบบมาให้ยืดหยุ่นใส่สบาย เรียกได้ว่าใส่ทำงานได้เพลินๆยาวๆเลย ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องอยู่หน้าจอคอมนานๆเหมือนกันก็อย่าลืมลองให้ Ophtus ได้ปกป้องสายตาของคุณดูบ้างนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจ Ophtus เลย โดยถ้าแจ้งโค้ดมอมดตอนซื้อก็รับไปเลยส่วนลดหนึ่งร้อยบาท อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะครับ เช้าวันที่สองก็เริ่มจากที่พวกผมเช่ารถขับขึ้นไปบนยอดเขาพะเนินทุ่งซึ่งมีความสูงประมาณ หนึ่งพัน เมตรเหนือน้ำทะเลบนนี้อากาศก็จะเย็นสบายแถมยังสามารถเห็นทะเลหมอกที่พัดผ่านไปมาเนี่ยผืนป่าสีเขียวชอุ่มได้ชัดเจนสวยงามสุดๆก็เรียกได้ว่าเห็นวิวแบบนี้ก็ตระหนักได้เลยนะครับว่าธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ที่ปราศจากการรบกวนของมนุษย์นั้นมหัศจรรย์แค่ไหนตอนนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในป่าแบบนี้จะมีมดอะไรอยู่กันบ้าง แค่ก้าวแรกที่ลงมาจากรถเราก็เจอเข้ากับมดตัวแรกบนนี้แหละครับและที่พิเศษก็คือเจ้ามดตัวสีดำเงาอย่างกระโดนขัดด้วยกีวีมาตัวนี้ไม่ใช่มดงานธรรมดาแต่เป็นถึงมดราชินีนี่ก็คือราชินีของมดในสกุลมดหนามนะครับอันนี้น้องเขาก็น่าจะกำลังอยู่ในระยะแรกของการก่อตั้งอาณาจักรมดขึ้นมาใหม่อยู่ก็คือมันน่าจะกำลังออกมาเดินหาอาหารเพื่อเอาไปเลี้ยงไข่ชุดแรกของมันซึ่งความจริงนอกจากเจ้ามดตัวนี้วันนี้ผมก็ยังได้เจอราชินีและเจ้าหญิงของมดในสกุลมดหนามอีกสองตัวเลยก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้ก็น่าจะมีมดเจ้าหญิงเจ้าชายบินออกมาผสมพันธุ์กันเพื่อสร้างรังมดขึ้นมาใหม่อยู่เยอะพอสมควรเลย และพอผมเดินสำรวจไปมารอบๆผมก็ได้เจอกับมดสีทองอยู่หลายตัวก็ดูเหมือนว่าข้างบนนี้จะมีมดสีทองอยู่หลายชนิดด้วยกันชนิดแรกก็จะเป็นมดในสกุลมดหนามอีกแล้วนะครับนี่ก็คือมดหนามกล่องทองงามซึ่งก็เป็นมดอีกชนิดที่มีความสวยงามและเป็นที่นิยมกันในหมู่ของคนเลี้ยงมดก็ดูจากสีทองที่อร่ามไปทั่วทั้งตัวเสริมกับรูปทรงของหนามที่เป็นเอกลักษณ์บนตัวมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมหลายคนถึงชอบมดพันธุ์นี้กันนะครับ มดตัวต่อมาที่มีสีทองสะดุดตาไม่แพ้กันเลยก็จะเป็นเจ้ามดหน้าหักขนทองตัวนี้เลยแต่สีทองของมันจะเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ช่วงลำตัวลงไปมากกว่าส่วนหัวของมันจะค่อนไปทางสีดำซึ่งพอดูรวมๆแล้วหัวสีดำด้านที่ตัดกับลำตัวสีประกายทองของมันก็ดูเท่และสวยงามไม่แพ้กับเจ้ามดหนามกล่องทองงามก่อนหน้านี้เลยแถมหน้าของมันยังมีลักษณะตัดแบนลงไปเหมือนกับว่ามันวิ่งไปชนอะไรมานี่ก็เป็นเอกลักษณ์และที่มาของชื่อมดหน้าหักของมันเลย และพอมองดูที่พื้นผมก็เหมือนจะเห็นตัวอะไรสีทองทองวิ่งไปวิ่งมาอีกแล้วนี่ก็คือมดในสกุลมดตะลานซึ่งก็เป็นมดอีกชนิดหนึ่งที่มีสีทองอยู่บนตัวก็ดูเหมือนว่าแฟชั่นบนนี้เขาจะนิยมสีทองกันนะครับแต่เจ้ามดตะลานชนิดนี้จะมีสีทองแค่ส่วนก้นของมันเท่านั้นซึ่งนี่ก็ทำให้มันดูโดดเด่นสะดุดตาขึ้นมาเลยบวกกับขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่ของมันอีกก็เรียกได้ว่าเจ้ามดตัวนี้เนี่ยโดดเด่นสะดุดตาสุดๆไปเลย เห็นมดที่มีสีทองสวยงามติดๆกันหลายตัวแบบนี้ก็เห็นได้ถึงความสวยงามของธรรมชาติเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมไปว่าความจริงแล้วในป่าดิบชื้นแห่งนี้มดทุกตัวและสิ่งมีชีวิตทุกอย่างต่างก็กำลังแข่งแย่งทรัพยากรกันอยู่และอาจจะเข้าปะทะกันได้ทุกเมื่อดูอย่างฝูงของปลวกที่กำลังอาศัยอยู่ในโพรงไม้นี่สิครับดูเหมือนว่าพวกมันจะยึดโพรงไม้นี้เป็นที่มั่นของมันอยู่แต่ปัญหาก็คือพวกมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพียงกลุ่มเดียวที่อยู่บนต้นไม้ต้นนี้ห่างลงมาจากโพรงไม้ของปลวกไม่ถึงคืบเราก็จะเห็นกับโพรงของพวกมดทหารอกเรียบอยู่เจ้ามดพวกนี้มักจะล่าพวกมดและแมลงเป็นอาหารซึ่งปลวกก็อยู่ในเมนูของมันด้วย ตอนนี้เริ่มมีการปะทะกันบ้างแล้ว ดูเหมือนว่าพวกปลวกจะส่งกองกำลังส่วนหนึ่งมาตรึงกำลังกันไว้ไม่ให้พวกมดเข้าไปใกล้โพรงไม้ของพวกมันได้ ในขณะที่พวกมดก็ดูจะกำลังค่อยๆสอดส่องดูท่าทีของปลวกพร้อมกับชี้หนวดไปข้างหน้าอย่างอยากรู้อยากเห็น และเมื่อพวกมดเริ่มจะล้ำเส้น พวกปลวกก็ไม่ลังเลเลยที่จะพุ่งเข้าจู่โจมทันที ปลวกทหารยิงสารพิษออกจากหัวแหลมๆที่คล้ายกับกระบอกปืนของพวกมันใส่เหล่าผู้รุกราน ดูเหมือนว่าการเข้าโจมตีพวกมดอย่างไม่เกรงกลัวนั้นจะได้ผล พวกมดน่าจะรู้ว่ากองกำลังของปลวกตรงนี้มีมากเกินกว่าที่พวกมันจะเอาชนะได้ และสุดท้ายอารยธรรมทั้งสองก็เลือกที่จะอยู่กันอย่างสงบไปก่อนก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่สุดท้ายพวกมดและปลวกเหล่านี้ต่างก็เลือกสันติวิธีในคราวนี้แต่ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าก็มีอีกหลายกรณีที่สองอารยธรรมเลือกที่จะเข้าห้ำหั่นกันมากกว่าดูอย่างเจ้ามดหน้าตัดขนทองตัวนี้ที่เพิ่งจะเข้าซัดกับมดอีกรังหนึ่งมาและกำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตดูสิครับมันได้รับบาดเจ็บสาหัสเสียขาไปหลายข้างแถมศัตรูที่สิ้นใจแล้วของมันก็ยังกัดโคนหนวดของมันไว้แน่นไม่ยอมปล่อยไปไหนในขณะที่เจ้ามดหน้าตัดขนทองกำลังพยายามเขี่ยศพของศัตรูให้หลุดไปก็ดูเหมือนว่าจะมีแมลงหางหนีบหรือตัวอะไรสักอย่างที่กำลังเกาะอยู่บนศพของมดศัตรูมันน่าจะกำลังกัดกินศพของมดอยู่โดยไม่สนเลยว่าศพจะถูกเหวี่ยงไปมามากแค่ไหนภาพที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจได้อย่างดีเลยว่าในป่าดิบชื้นแห่งนี้การแข่งขันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรกันนั้นมีมากแค่ไหนหรือลองดูเจ้ามดทหารตัวนี้ที่น่าจะได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้จนเสียก้นของมันไปแต่ก็ยังเดินไปเดินมาได้อยู่ดีเห็นอย่างนี้ก็เป็นการเน้นให้เห็นเข้าไปอีกเลยนะครับว่าชีวิตบนนี้เนี่ยถ้าไม่เถื่อนจริงน่าจะอยู่ไม่รอด ที่ผ่านมาถึงจุดนี้ผมก็แค่เดินสำรวจดูรอบๆบริเวณจุดชมวิวและลานกลางเต็นท์ดูเท่านั้นนี่ขนาดเรายังไม่เข้าป่าก็ยังได้เจอมดแปลกๆมากมายขนาดนี้ตอนนี้พวกผมก็เลยจะลองเดินเข้าไปดูในเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันบ้างนะครับว่าเราจะได้เจออะไรที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นอีกบ้าง สิ่งแรกที่เด่นสะดุดตาหลังจากที่เดินเข้ามาเลยก็ไม่ใช่มดแต่คือขบวนแถวหาอาหารของเจ้าปลวกพวกนี้เลยซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยผมเดาว่าเจ้าปลวกพวกนี้ก็น่าจะเป็นปลวกที่กินไลเคนเป็นอาหารและนี่ก็คือแถวหาอาหารของพวกมันนะครับถ้าเรามองดีๆเราก็จะสังเกตเห็นไลเคนที่พวกปลวกไปเก็บเกี่ยวมาเป็นก้อนกลมๆสีเขียวๆอยู่ที่กรามของพวกมันเลยตอนนี้พวกมันกำลังเร่งวิ่งเอาอาหารกลับรังกันอยู่เจ้าปลวกพวกนี้เนี่ยสามารถตายได้ถ้าอุณหภูมิในตัวของมันสูงเกินไปพวกมันจึงมักจะหลีกเลี่ยงการออกมาเดินหากินในช่วงที่อากาศร้อนและพยายามใช้เส้นทางที่ไม่มีแดดส่องซึ่งดูจากสภาพป่าที่มันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ดูจะเป็นสวรรค์ของพวกมันเลยเพราะตรงนี้เนี่ยมีต้นไม้ทึบมากแดดส่องลงมาถึงพื้นได้แค่นิดเดียวความชื้นก็สูงแถมอากาศก็ค่อนข้างเย็นอีกก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเจ้าปลวกพวกนี้ดูจะแฮปปี้ดีด้าสุดๆ เดินต่อมาจากขบวนของพวกปลวกอีกนิดเราก็จะเจอกับขบวนหาอาหารของพวกมดทหารอกเรียบที่กำลังวิ่งกระจายกันอยู่ทั่วผืนป่าเลยโดยไอ้คำว่ามดทหารเนี่ยไม่ได้หมายถึงวันน้ำมดทหารหัวโตๆที่พวกเรามักจะคุ้นชินกันนะครับแต่มดทหารในที่นี้คือชื่อของเจ้ามดพวกนี้เลยหรือในภาษาอังกฤษก็จะเรียกพวกมันว่า Army Ant ซึ่งผมคิดว่าพวกมันก็น่าจะได้ชื่อนี้มาจากพฤติกรรมการวิ่งออกมาหาอาหารกันเป็นฝูงพร้อมกันที่ไม่ต่างจากกองทหารที่เดินหน้าเพื่อล่าหาเหยื่ออยู่เลยโดยพฤติกรรมการวิ่งออกมาหากินทีละเยอะๆและโกยแทบทุกอย่างที่กินได้บนพื้นป่าไปแบบนี้เนี่ยก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของพวกมด Army Ant เลย และมดในสกุลมดทหารอีกตัวที่เราเจอในป่าแห่งนี้ก็คือมดทหารวิไลตัวนี้เลยถึงพวกมันจะตัวเล็กกว่ามดทหารอกเรียบมากแต่สีสันของพวกมันเนี่ยสวยงามกว่าเยอะเลยซึ่งชื่อมดทหารวิไลเนี่ยก็มีที่มาอยู่นะครับก็คือในช่วงที่ดรวิยวัฒน์ใจตรงผู้ค้นพบมดชนิดนี้กำลังเรียนปอเอกอยู่ที่ญี่ปุ่นและได้มีโอกาสกลับมาเก็บวิทยานิพนธ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยด้วยท่านได้มีโอกาสแวะกลับมาเยี่ยมหลุมศพของคุณแม่ซึ่งฝังไว้ใกล้ๆป่าในตอนนั้นเองท่านได้สังเกตเห็นแถวของมดชนิดนี้เดินหากินข้ามหลุมศพของคุณแม่อยู่จึงตัดสินใจเก็บตัวอย่างมาพร้อมกับนึกอธิษฐานขอคุณแม่ให้นี่เป็นมดชนิดใหม่ซึ่งสรุปพอเอากลับมาดูในแลบที่ญี่ปุ่นมันก็เป็นมดชนิดใหม่จริงๆก็เลยตั้งชื่อมดตัวนี้ตามชื่อของคุณแม่เพื่อเป็นเกียรติกับคุณแม่ของท่านนะครับ หลังจากเดินมาอีกสักพักผมก็สังเกตเห็นมดที่รูปร่างไม่คุ้นตาผมเลยตัวของมันดูจะกลมๆไปหมดแถมยังมีขนอุ้ยๆสีขาวๆขึ้นปกคลุมทั้งลำตัวอีกดูไปแล้วก็ดูน่ารักอยู่ไม่น้อยเลยนี่ก็คือมดแมงมุมขาเหลืองนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ผมได้เจอกับมดพันธุ์นี้มดตัวนี้เนี่ยเป็นมดป่าที่พบเจอได้ค่อนข้างยากจะอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นข้อมูลเกี่ยวกับมันเนี่ยมีน้อยมากๆเราแทบจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพฤติกรรมของมันเลยแต่ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าพวกมันน่าจะทำรังอยู่ในไม้ผุที่ค้างอยู่บนต้นไม้หรือบนยอดไม้สูงที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือน้องเขาน่าจะกำลังเอาหนวดแตะๆเจ้าแมลงตัวกลมๆสีดำๆตัวเล็กๆนี้อยู่เพื่อกระตุ้นให้มันปล่อยน้ำเลี้ยงหวานๆออกมาให้กินนะครับก็คือเราโชคดีมากๆที่ได้มาเจอกับมันเจ้ามดตัวนี้เนี่ยก็ถือเป็นมดที่ผมชอบที่สุดในทริปนี้เลย ตอนนี้เราก็เดินกันมาจนสุดเส้นทางแล้วซึ่งบริเวณนี้เนี่ยมองผ่านๆอาจจะไม่มีอะไรแต่พอลองมองที่พื้นที่ดีผมก็สังเกตเห็นมดตัวเล็กๆเดินหากินอยู่นี่ก็คือมดตาโปนบิงแฮมเอกลักษณ์ของมันก็ตามชื่อเลยนะครับก็คือดวงตาที่ใหญ่จนเหมือนจะโปนออกมาของมันแต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของมันที่ส่วนตัวผมคิดว่าดูจะเด่นกว่าตาที่โปนของมันอีกก็คือขากรรไกรที่ยื่นยาวออกมาคล้ายกับตะขอของมันซึ่งขากรรไกรของมันเนี่ยสามารถง้างออกมาได้มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอย่างที่เราเห็นอยู่เลยโดยพวกมันก็น่าจะพัฒนาขากรรไกรรูปแบบพิเศษนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ล่าเหยื่อตัวเล็กๆเป็นอาหารนะครับ และพอกวาดสายตาดูไปรอบๆก็ดูเหมือนว่าจะมีพวกมดเจ้าหญิงของมดตาโปนบิงแฮมเดินไปมาอยู่เต็มไปหมดเลยดูเหมือนว่าเราจะโชคดีได้มาเจอตอนที่พวกมันกำลังออกบินผสมพันธุ์กันอยู่เรียกได้ว่าเราโชคดีแบบสุดๆไปเลยโดยเท่าที่ดูเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพวกมดเจ้าหญิงส่วนมากจะพากันไปเกาะกันตามยอดของวัชพืชอันนี้ผมเดาว่าพวกมันก็น่าจะพยายามไต่ขึ้นไปที่สูงเพื่อปล่อยฟีโรโมนเรียกให้มดตัวผู้ตามมาผสมพันธุ์อยู่นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีมดเจ้าหญิงบางตัวเห็นว่าขาของผมสูงดีก็เลยบินมาเกาะบนถุงกันทากของผมเฉยเลยและพอมดตัวผู้หามดเจ้าหญิงเจอพวกมันก็จะผสมพันธุ์กันโดยเอาก้นติดกันแบบที่เราเห็นกันอยู่นี่เลยอันนี้ก็คือมดเจ้าหญิงฮอตมากๆนะครับมีมดเจ้าชายมาตามถึงสองตัวแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะพอแล้วกับการผสมพันธุ์ก็เลยทิ้งตัวจากใบไม้หนีไปซะเลยก็ถือว่าเป็นภาพพฤติกรรมมดในธรรมชาติที่หาดูได้ค่อนข้างยากถ้ามาไม่ได้จังหวะจริงๆเนี่ยก็คงไม่มีทางได้เห็นแน่ๆ ตอนนี้พวกผมก็เหนื่อยกันเต็มที่และคิดว่าก็คงพอแล้วสำหรับการดูมดในวันนี้แต่รอบๆบริเวณจุดพักพวกผมก็ได้เจอสัตว์ป่าตัวอื่นๆนอกจากมดอยู่เต็มไปหมดเลยทั้งค่างแว่นที่มาเกาะกินใบไม้อยู่ลูกหมีที่ข้ามถนน และสัตว์ตระกูลลิงที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือตัวอะไรก็ถือว่าเป็นการปิดวันก่อนลงเขากลับที่พักได้ดีเลยไว้วันพรุ่งนี้เราค่อยมาลุยดูมดกันต่อครับ เช้าวันที่สามนี่ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่พวกผมจะอยู่ที่นี่วันนี้แผนก็ไม่มีอะไรมากคิดว่าน่าจะแค่เดินถ่ายมดในป่าเล่นๆสักครึ่งวันแล้วก็กลับกรุงเทพเช้าวันนี้อากาศแจ่มใสมีแดดออกมีพวกผีเสื้อออกมาบินว่อนกันเต็มไปหมดเลยมดตัวแรกที่เราเจอวันนี้เลยก็จะเป็นมดตะลานหน้าตาแปลกตาตัวนี้ตัวสีแดงสนิมของมันนี่เด่นสะดุดตาผมมากๆและพอมองดีๆก็ดูเหมือนว่าที่หัวของน้องเขาจะมีหยดน้ำติดอยู่ด้วยดูผ่านๆก็เหมือนมันกำลังใส่หมวกอยู่เลยและพอเดินไปอีกสักพักผมก็เหมือนจะเจอกับเพื่อนๆตัวอื่นๆของน้องเขาละครับมดที่เราเห็นกำลังเดินไต่ไปมาบนเถาวัลย์อยู่นี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นมดพันธุ์เดียวกันแต่ที่รูปร่างและขนาดตัวของมันดูแตกต่างกันมากก็เพราะว่าเจ้ามดพวกนี้คือมดทหารนะครับก็คือมดทหารพวกนี้เนี่ยตัวใหญ่ระดับที่เรียกว่ายักษ์ได้เลยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้ามดตะลานพวกนี้เป็นมดตะลานชนิดไหนแต่เท่าที่ดูผมคิดว่าพวกมันน่าจะเป็นมดป่าที่เจอตัวได้ค่อนข้างยากน่าจะมีอยู่แค่ในป่าที่สมบูรณ์เท่านั้นตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะกำลังไต่ไปมาตามกิ่งไม้และขึ้นไปบนยอดไม้ใหญ่อยู่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพวกมันกำลังเดินหากินหรือกำลังทำอะไรกันแน่ และพอมองลงมาที่พื้นเราก็จะเจอกับมดขนาดค่อนข้างใหญ่ตัวหนึ่งที่กำลังเดินพลุบๆโผล่ๆหากินอยู่บนกองใบไม้ที่ทับถมกันอยู่นี่ก็คือมดกระโดดเหลืองที่มันได้ชื่อว่ามดกระโดดเนี่ยก็เพราะว่ากรามที่อ้าได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาของมันมีแรงงับที่ทรงพลังมากๆจนเวลาที่พวกมันรู้สึกถูกรบกวนและต้องการจะหนีพวกมันสามารถงับกรามเพื่อให้ตัวของมันกระเด็นลอยหนีไปจากอันตรายได้เหมือนกับการกระโดดเลยก็ด้วยพฤติกรรมที่โดดเด่นนี้พวกมันก็เลยได้ชื่อว่ามดกระโดดนะครับ ถึงจุดนี้มดที่ทุกคนได้เห็นกันมาก็ยังไม่ใช่มดทั้งหมดที่พวกผมเจอในทริปนี้ความจริงพวกผมยังได้เจอกับมดที่น่าสนใจอีกหลายตัวเลยทั้งมดตะลานตัวสีแดงฉูดฉาดตัวนี้มดคอมบิงแฮมที่หากินอยู่บนใบไม้มดในสกุลมดหนามมดริ้วที่รูปร่างดูแปลกตามดหนามคู่ตัวโตที่มีขาสีแดงโดดเด่นและราชินีของมดในสกุลมดลายที่น่าจะกำลังเดินหาทำเลทำรังอยู่ซึ่งนอกจากมดแล้วเราก็ยังได้เจอกับสัตว์ป่านานาชนิดอีกด้วยทั้งตั๊กแตนกิ่งไม้ที่มาเกาะอยู่บนใบไม้พอดีพวกเราก็เลยเห็นตัวได้ง่ายหรือเจ้ากิ้งก่าตัวน้อยตัวนี้ที่ดูจะอยากรู้อยากเห็นว่าพวกเรากำลังถ่ายอะไรกันอยู่ก็เลยวิ่งเข้ามาดูใกล้ๆ
ทำไรอะมนุษย์
แต่ที่ประทับใจผมมากที่สุดเลยก็คือเจ้านกแก๊กตัวนี้ที่อยู่ดีๆก็บินมาเกาะที่กิ่งไม้เหนือหัวผมพอดีผมที่นั่งถ่ายมดอยู่ก็คือบิดตัวหันขึ้นไปถ่ายแทบไม่ทันเลยและถ้าทุกคนอยากรู้ว่าทริปนี้จะจบยังไงก็คือตามนี้เลยนะครับ ก็คืออยู่ดีๆฝนก็กระหน่ำลงมาขณะที่พวกผมกำลังเดินอยู่กลางป่าอยู่เลยก็คือเดินออกจากเทรลกันแทบไม่ทันเลยนะครับสรุปก็คือทริปนี้ของเราเนี่ยเปิดด้วยฝนแล้วก็ยังปิดด้วยฝนอีกนะครับคงเส้นคงวาสุดๆไปเลย
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ธรรมชาติบีบบังคับนะครับก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
โอเค ผ่านไหม
โอเค โอเค
โอเคไหม
ฝนตกก็ต้องเลิกแล้วครับ